อ้าว
ป้าไปเก็บต้นหวานปะ
เธอ
นี่อ่ะ
ใส่ถุง
โอ้ยหนูใส่นู้นอันนี้เปรี้ยว ต้นหวานมีปะล่ะ
มีเยอะ
ไม่ต้องเก็บก็ได้มั้ง
หวานเนี่ยเอาไว้
มะยง มะยงชิดก็เต็มเลย
เออ มันหวานต่างกันนะ
เหรอ
เพราะว่าอร่อยกว่ามะยงชิด
เหรอ
ผมมาปังครับผม
มับ
ปางดิบกินน้ำพริก
เอาไป
ปางสุกก็มีแล้ว
กิน
มับปลา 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 มับปลา
ฮะ มานี่
โอทีไปกับแม่เปล่า
ไม่ไป
โอ้โห
โอ้ยอันนี้ต้นหวานนะเนี่ย อันนี้เปรี้ยวโอ้โหดูดิต้นลูกสวยๆป้าเดี๋ยวเขาเดินมาเก็บก็ได้ไปเอาต้น
เลอะ แม่ แค่นี้ก็หวานหรอแม่
เก็บไปเลยปะ
แค่นี้ก็หวานหรอแม่
นี่ไงลูก กินไหม เอากิน
ไม่กินหนูกิน
เนี่ยพี่กินแล้วอ่ะ
มา
เอ้าทำเป็นกินเหรอ
เออ
อร่อยไหมลูก
อร่อย
บอกดิบอกคุณผู้ชมดิ
อร่อยค่ะไม่เปรี้ยวเลยหวาน
เนี่ยเยอะแยะครับ ชีวิตชาวบ้านอ่ะเดินมานี่เร็ว
รสจัด
เดินมานี่ จับแขนลูก
ไปไหนอ่ะ
ขึ้นไปเก็บมะปราง ไม่ต้องขึ้นหรอกมั้ง
ต้องขึ้น
ร่วงหมดโอ้ย
เก็บมะปราง แม่คะ
อุ้ย
แม่คะป๊าป๊าหนูอยากกินอีกแม่
เดิน
เนี่ย
คะโอ้ยแม่คะโอ้ยแม่คะโอ้ย
ถ่ายไปเลย
อุ้ยลูกแม่
บนต้นถ่ายบนต้น
แม่ คะว่าก็งง
อ่ะ
เจ็บเนาะ
กินเลยลูกอ่ะหยิบ
ก็งง ก็งง แม่คะน้องไปเกาะให้หมอกับ
อุ้ยมันเยอะว่ะ
เออ
ยกอ้วก ไป ไปกันเฮ้ย
ปลาอันนี้ต้นหวานมันเยอะเกินไปเนาะ
เอานี่ ชิมเลยต้นเนี้ยอร่อยกว่ามะยมชิดอีก
ครับ
เขากินตั้งแต่เด็กแล้ว
พี่ อร่อย แม่มดแดงกับแม่ ที่เท้าอ่ะ
ผมไม่อยากกิน
แม่คะผมไม่กัดกิน
มันเบื่อมันกินเบื่อแล้ว
ไว้ก็ร่วงหมดแล้ว
เขาไม่ชอบไอ้ตรงเปลือกมันเป็นยางเว้ย แล้วมันจะเหมือนกัดปากเขาอะ
พี่ คะ
เฮ้ยไม่เล่นของใครไม่รู้ ครับ
เอาไปฝากลุงหน่อยวะ
อืม ลุงอะไร
แม่
ฮะ
แม่ แม่
ค่ะมีอะไรครับ
ลุงอะไรปะ
เอานี้นี่มานี่
มันคือมัน
เออไปฝากแกกิน
มี
หวาน
มดมีมด
ก็เนี่ยแยกไปเลยนะถุง
ทำไมพ่อของ
ป่าหรอกเอารวมๆกันก็ได้เธอ
เออ
เก็บไปเหอะ ไว้มันก็เน่า
เที่ยวนี้ป่าน่ะ
ขาไม่ได้นะ นี่ไม่ได้ครับ
หนูไม่มีกิ่ง ไม้
เล่นไปเล่นไป
ฮะ
อยากเล่นก็เล่นไป ห้ามข้ามห้ามข้าม
ไม่ได้มาตอนเอาเนาะ
อันนี้คือบ้านนอก บ้านข้างนอก
ค่ะ
ข้างนอกแล้ว
เออ
โตอยู่ละโต
บ้านข
มา
องเจโมเขาบ้านหลังเนี้ย แต่ส่วนบ้านข้างในเป็นบ้านของ คุณมอสเขา <laughs> อันเนี้ยคือบ้านของเจโมเนี่ยหลังเนี้ย
อันนี้
บ้าน
คือว่าก่อนที่มือ
นี่คือห้องน้ำของเจโม
นะนู่นเหรอ
แต่ว่าบ้านข้างในตรงนู้นนะจ๊ะเป็นบ้านของ พี่มอสเขาพี่มอส แต่
แม่นี่คืออะไรอ่ะ
ส่วนตรงนี้ก็คือ
ขา
บ่อ
ไหน
ของป้าแต๋ว
หนู
มา
ตรง
ดานเอ้ยไม่ใช่
ส่วนบ้านหลังนี้ก็คือบ้านของลุงศักดิ์
ลุงวี
ลงวีเหรอ
เดี๋ยว
<laughs> เว้ย โดนตีนะตีนะ
ไปที่นก
อ๋อ เธอ อันนี้ก็คือตรงนี้ปุ๊บก็คือของป้าแต๋ว ปุ๊บตรงนี้ก็คือของลุงศักดิ์ไม่รู้
ใช่
ใช่ปะ
แม่ดิแม่
เออ
แล้วบ้านหลังนั้นของใครบ้านหลังนู้นอ่ะ
แต่ว่าไงไม่รู้
เออไม่ใช่หรอมั้ง
ญาติมันนั่นแหละ
เจโม
เป็นญาติของเราแหละแต่เรา
มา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 
ไม่รู้ เราไม่เคยเดินมาไง อัน
มดกัด
มา
นี้ของบ้านอันนี้คือห้องน้ำของเจโมนะจ๊ะเดี๋ยวไปรีวิวห้องน้ำเจโมก่อน
มดกัดมดกัด มดแดงกัด
<laughs> นี่นะจ๊ะ อันนี้คือห้องน้ำของเจโมเขา สีสวยด้วยเป็นสีเขียว
<laughs>
เขียวเรืองแสงนะจ๊ะ ฝั่งนี้เป็นออกแนววินเทจหน่อยวินเทจวินเทจตรงนี้ฝั่งนี้จะวินเทจ ส่วน ด้านบนก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนั้น
ไปมาเปาะที
เปิดประทุนนิดนึงเปิดประทุน
รับอากาศบริสุทธิ์
เปิดประทุน
ก็
เห้องน้ำเขาด้านหน้าก็จะเป็นสีเขียว
ดี เอามือเจ้า
เขียวอ่อนสีเขียวสะท้อนแสงสวย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวพี่หล่น หล่นนะหล่นนะลื่นนะลื่นนะ
ส่วนประตูก็ออกแนววินเทจหน่อยนะจ๊ะ
นี่นะ อุ้ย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 
เนี่ยจ้ะ ส่วนด้านในไม่ต้องดูหรอกจ้ะดูแค่ด้านนอกก็พอ
แม่นี่คืออะไร
โอ้โห
แม่นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้แนววินเทจ แล้วก็
อันนี้
จ้าแล้วก็ลืมปิด
500 ค่ะ
น้ำนะจ๊ะแต่ปิดน้ำจ้ะ
500
โอเคค่ะ
นี่นะคะมะยงชิด
นี่นะจ๊ะ
พอแล้วพอกัน
ก็ยัง อันนี้คือประตู
เอาใหม่